วันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 จังหวัดอ่างทอง นำโดยนายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัด นางปทุมพร เปรมปรีดา แรงงานจังหวัด พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และศึกษาธิการจังหวัด เข้าร่วมการประกวดผลงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2564 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ จอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยจังหวัดอ่างทองได้ส่งทีมประกวด 3 ประเภท ได้แก่ 1. ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี 2. ประเภทสถานประกอบการ บริษัททวีทรัพย์จิวแจ้เฮงจำกัด และ 3. ประเภทชุมชน ชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านสีบัวทอง สำหรับชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานประกอบการ จังหวัดอ่างทองได้นำเสนอผลงานชมรม TO BE NUMBER ONE บริษัททวีทรัพย์จิวแจ้เฮงจำกัด ซึ่งได้ดำเนินการก่อตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE มาตั้งแต่ปี 2560 โดยได้ร่วมมือกับภาครัฐ เอกชน และประชาชน ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อีกทั้งยังให้ความรู้แก่เพื่อนพนักงานเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด ซึ่งสถานประกอบการถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้สโลแกน เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
จังหวัดอ่างทองขอสัญญาว่าจะดำเนินการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และส่งเสริมพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE บริษัททวีทรัพย์จิวแจ้เฮงจำกัด ให้เข้มแข็ง สามารถสร้างเครือข่ายและดูแลป้องกันสมาชิก เยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พัฒนาชมรมให้มีความก้าวหน้า สามารถเป็นที่พึ่งและเป็นประโยชน์ต่อเยาวชน ประชาชน รวมทั้งเพื่อนพนักงานในและนอกสถานประกอบการได้อย่างยั่งยืน